ตอนนี้เราก็อยู่ ทะเล ที่เกาะสมุยนะครับผม ทะเลเกาะสมุยสวยมากนะครับ วันนี้เรามีนัดกันนะครับผมที่ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยนะครับผม มาวันนี้ขายหล่อๆนิดๆนะฮะ พูดไทยเบาๆนะครับผม ตอนนี้กำลังถ่ายกำลังจะถ่าย teaser นะครับผมโปสเตอร์
แม่หนูแม่
นะครับผม
แม่คุริกรายสวย
จะให้ดูบรรยากาศนะครับผม อันนี้แม่คิงนะครับผม นี่ครูซัมจินนะครับผม นี่แม่ มือแบบเลือดนี่ เออ
หล่อเลยอ่ะ
ป๊าด
พอจอละมุน
นี่ล่ะเห็นบอไม่ต้องคนบอกว่าพอลูกสองมันอย่างคือออลาแทนนี่ล่ะน้องเคล็ดลับของเรา
เออ
แมนครับผมใส่แบนโซ่นะครับ
นี่ค่ะ ค่ะ
นี่ทรงผมทรงผิวนี่ออรงออร่า ผิวเนียนผิวใส ก็ได้นี่
body oil body oil ตัวนี้มีกันแดดด้วยถ้าเราก็คือมีความเป็นแบบ glitter เออมีความเป็น
นี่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  ท่ายได้ท่ายฟัง
glitter นะ
โอ้
มีความเป็นวิ้งวิ้งในตัวคือใช้แล้วผิวฉ่ำมากนะคะ
นี่
มาเที่ยวตะลงทะเลละหอมพร้อมใช่
ถ้าไปอาบแดดเนาะถ้าไปอาบแดดคือสิเลิศ
แมน
หอมด้วยแล้วก็ผิวคือชุ่มชื้นมาก
เออหอมแบบหอมเลยว่ะ
หอมหอมแบบเราก็เด็กใช้ได้นะคะ บอกเลยว่านะคะ body oil สูตรนี้นะคะ เด็กก็ใช้ได้ ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะคะ กลิ่นหอมมากๆนะคะ กลิ่นหอมมากๆนะคะ
อืม
ที่รัก หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จับเซตคู่นะคะ กับกันแดดสูตรเดิมมีเบอร์หนึ่งและมีเบอร์สองนะคะ ที่ราคาไม่พอนะคะ แถมแบบสูตรพกพากันแดดแบบสูตรพกพาอีกหนึ่งนะคะ
นี่เหรอ
อีกหนึ่งกล่องนะคะ
เกิดข้างของฟัง
จากราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาทเหลือเพียงแค่
อ๋อเหรอ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางด้วย ใครสนใจนะคะ
อืม
ใครสนใจนะคะ แนะนำนะคะ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะกดลิงก์ด้านล่างได้เลย
แมนครับผม
วันนี้ไม่ขออะไรมากนะคะ ขอคนละ สิบสอง ออเดอร์พอนะคะ
ปาดได้
อัน ท่ายเบิ้งครับท่ายเบิ้งไม่ได้ท่ายฟังหรอก
พี่น้อง หนูสิบอกว่าสองตัวนี้ <coughs> คือตัวเดียวกันนะคะแต่แค่จะแยกเป็นแบบหลอดและแบบพกพา
อืม
ซึ่งวันนี้มาจัดโปรให้ สามชิ้นแบบนี้ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี
อืมปกติราคาปกติจักบาทเนาะ
หนึ่งพันห้าสิบบาท
พูดนะ
นี่หนึ่งพันห้าสิบบาท
ซ้ำทบเครื่องซ้ำ
เออ
มาจังสี่แม่
เออเมื่อนี่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ซองอันทั้งสี่แถมอีกอันนึงแบบพกผ้าผู้ใดบ่อยากถือแบบหลอดแบบหลอดก็บ่ได้อัน
อืม ซ้ำ มาจังสี่อืม
แบบหลอดนี่ <coughs> สามสิบกรัมเลยได้นี่จุกๆเลยนะนี่
อืม
แถมไปอีกนี่แบบพกผ้า เอาไปใส่ก็ได้เอาไปตลาดนานี้ถ้าอยู่กลางตลาด
แม่น ใส่ถุงส่งไปก็ได้นี่ใส่ใส่ถุงส่งไปก็ได้นี่
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะที่รักมีส่วนผสมของคาร์โบไมด์ด้วยสิบชนิด
อืม
โอ้
อ่านะคะเป็นส่วนผสมของดอกไม้นะคะสิบชนิดเลย
แมน
อืม
คือหอมแบบว่าเราแบบว่าไม่ต้องฉีดน้ำหอมเลย เป็นแบบทาปุ๊บเป็นผู้หญิงที่เนื้อหอม ทาปุ๊บเป็นผู้ชายที่เนื้อหอมมากๆใครสนใจนะคะ
อืม
จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เป็นอ่ากำลังแรงใจให้กับพวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังแรงใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
แมนครับ
ก็จะเป็น
น้องก้องพูดไทยให้
สวัสดีค่
สวัสดี
นะ
ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะนะคะ
น้องก้องพูดไทยให้ฟังหน่อยค่ะภาษาหนึ่งประโยคคุณพี่
อ่า
กดอันกดลิงก์แล้วบ่ครับผมผมจัง
โอ
อ่า
้
สิได้พูดไทยไหม
เอ อ
มาผมจะพูดไทยแล้วแหละ ทางนี้นะ ผมจะพูดไทยแล้ว
อ่ะ
ถ้าถ้าอยาก
ต้องพูดไทยหน่อยเดี๋ยวพี่เขาจะสั่งหนึ่งร้อยออเดอร์
เออ ถ้าคิดว่าจะสั่งนะ ให้พูดไทยเนี่ยผมจะพูดให้นะฮะแต่ว่าต้องสั่งด้วยนะฮะ
เห็นไหม
อืม
เออ
ซื้อแล้วซื้อแล้วภาษา
ซื้อแล้วสองเซตนะคะ
โอ้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นี่แหละ
ขอบคุณด้วยนะคะ
นี่แหละเอฟซี
สั่งแล
ตัวจริง
้ว
รีบเลยค่ะที่รักรีบเลย
เอฟ ซี น่ารัก
รีบเลยสั่งแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะแม่สายฝนนะคะ แม่สิริธรขอบคุณค่ะ มาฝากกดเด้อแม่เด้อมีบริการเก็บปลายทาง
โปรนี่
แล้วก็โอนก็ส่งนะคะ
อืม
ส่งฟรีด้วย โปรนี้คือแบบว่าจุกมากๆ เป็นโปรแบบว่าสำหรับ
ใช่
summer นะคะ ที่แบบเรามาเที่ยวแบบว่าทะเลนะคะ หน้าร้อนอย่างนี้นะคะ เวลาเราออกแดดนี่ไปวัดตอนเช้าจังสีมันบอประมาณแปดเก้าโมงกระแดดฮอนเลี้ยว
อืมอืมอืม
อืม
แม่นฮอดแล้วดิ
ไปห้อยไปหน้าจังสีไหมคะไปให้ไปหน้าผู้สาวไปให้ไปหน้าไปซอยแม่ดำนงดำหน้าทรงนี่หนาหนาหนาดำหน้าเนาะ
ไปตลาดไปส่งลูกไปโรงเรียนบ่อยากแต่งหน้าบ่อยากหน้าสด
หน้า เนื้อ ไม่อยากแต่งหน้า
ทากันแดดตัวเดียวจบเอาอยู่
แมน
บ่ได้คิดว่าเขาเจ้าสิบ่มีลูกซะบ่ยายนี่
ใช่ ฮะ
เอาหาเพิ่นมี
คืออ้อมกลับมาแต่หาลูกหาเต้าอะไรเด้อนี่
เอานี่พ่อลูกสองคือโตกับใส่ได้
เอฟ ซีโตเกียวมิวสิกเออ
เอาบ่
เออ
พอลูกสองห้าลูกเขาโรงเรียนศูนย์เด็กไปจังสัน
เออ
โอ้ยค่อยๆก็ใส่แต่โอ้ขอพี่ก็ใช้ตลอด
เอ
เออ
อ เลิ
<laughs> เออพี่ก็ใช้
ศ
พี่น่ะใช้ตลอดเลยแหละแบรนด์
ตลอด
เออ
โชว์นี่อืม
เออ
พี่ใช้ตลอดเลยแบรนด์โชว์นี่นี่นี่
นอร์เวย์อยากได้ทำไงเด็กๆวะสัน
ทั้ง นี่ ทั้งสามอันนี่พี่ใช้ตลอดเลยนี่
มีมีมีส่งต่างประเทศไหมค
แม่มีส่ง
อืม
ะ
ต่างประเทศไหมคะ
มี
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 ส่งต่าง
ส่งต่าง
ครับผม
ประเทศด้วย
ประเทศด้วยโอ้โห เลิศ
อืม
สามารถจิ้มลิงก์ได้เลยนะคะ
โอ้
ต่างประเทศเราก็ส่งเช่นกันนะคะ
ต่างประเทศก็ส่ง
นี่เขาสั่งมานี่ปกตินี่เขาให้ขายนี่พันกับห้าสิบบาทพวกนี้นี่แต่ว่าโอ้ยผมไม่ขายหรอกอืม
เขามารักจ้า
อืม
อืม
ผมไม่ขายดอกเขาจะขายแพงกว่านี้นั่นผมว่าเอาสักเครื่องหนึ่งซักอะไรมา เออ
ครึ่งหนึ่ง
เอาเออ
ราคาย่อมเยาวให้
เออ
เออ
เพื่อนนั่น
ผมก็เลยว่าเอาขายสักครึ่งหนึ่งได้ไหมเพราะว่าผมรัก เอฟ ซี ผมผมอยากให้ เอฟซี
เออ
ผมได้ทาเออผมอยากให้
อ่า
เอฟ ซี ผมได้ใช้นะ
อืม
ก็เลยลดราคาให้นะนะ แค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า
เสร็จแล้ว
เท่านั้นหนึ่งเนี่ย
ส่งฟรีไหมนี่
เออ
ส่งฟรีพร้อมเนี่ยพี่น้องโอ้พี่น้องส่งฟรีด้วยเออ ส่งฟรีด้วย
เก็บปลายทางก็มีอีก
เก็บปลายทางก็ได้เออ
ส่งฟรีค่ะ
อย่าลืมกดลิงก์ด้วยนะฮะนี่ผมพูดไทยแล้วดินี่
ไปซื้อย้อนหลังไม่ได้ราคานี้นะ
อ่า
เออ
คะบอกเลย
ใช่ถ้าไปซื้อย้อนหลังนี่มันไม่ได้ดิ
เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะคะเฉพาะ
มันจะเป็นราคาเดิมนี่เออ
ใช่
ในไลฟ์เท่านั้นเด้อ
อืมเฉพาะในไลฟ์ลิงก์นะฮะ
จบจบไลฟ์สดนี้จบไลฟ์สดนี้ไม่ได้แล้วนะที่รัก
ก็คือราคาดีดปกตินะคะ
ใช
ใช่่
ผมว่าแล้ว
จบไลฟ์สดนี้คือไม่ได้แล้วนะคะที่รัก
ใช่ใช่
เราสามารถนะคะกดสั่งซื้อได้เลยในไลฟ์สดนี้นะคะสามารถกดสั่งซื้อได้เลยในไลฟ์สดนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
อืมอืม แมนครับ ใช่ใช่
กล้องจะว่าออกดังว่าสันเพิ่นบ่ได้ว่าออกดังค่ะมันเป็น character
แต่ว่าก็คุ้มอยู่เด้
แสดงว่า ฮะ
คุ้มบ่จะว่า
คุ้ม
อะไรคุ้มอะไร
คุ้ม
คุ้ม
ใช่คุ้ม
คุ้มตัวโน้ตได้ตั้งสามอันพูน
สามอันอะ
เออ
ะแต่อันนี้อันเดียวก็สามร้อยเก้าสิบแล้วราคาปกตินะ โอ
เจน้นี่ยังหัวขวัญหนูไม่ได้หัวขวัญค่ะหนูอักเฉยๆค่ะ
ย แม่ใช้อยู่
อะไรนี่มันว่าบูลลี่เสียงขึ้นดังเหรอ
แม่อยู่อังกฤษใช้ดีมากเห็นบอแบรนด์โซไปถึงอังกฤษแล้วเห็นไหมล่ะนี่
นั่น
เห็นไหมล่ะ
สนใจจิ้มลิงก์ได้เลยค่ะพี่อะไรเอ่ยนะคะพี่อะไรเนี่ย
อืม
นะคะ สนใจจิ้มลิงก์ด้านล่างเลยนะคะปักลิงก์ไว้อยู่ด้านล่างนะคะ
ใช่ฮะใช่ใช่
แอ
ที่รัก
อืม
น
นะคะลิงก์เนี่ยปักอยู่ข้างล่างค่ะสามารถอ่ากดลิงก์เข้าไปได้เลยค่ะลิงก์ที่หนูปักอยู่ข้างล่างเด้อค่ะ
อืม แมน
จิ้มลิงก์เข้าไปนะคะแล้วก็แจ้งว่านะคะแจ้งว่านะคะแจ้งว่านะคะมาจากไลฟ์สดเออ
มาจากไลฟ์สด
แมน
นะคะแจ้งว่ามาจากไลฟ์สดนะคะหาเลยเก้าสิบเก้า
โอ้ใช่ ใช่ใช่
โอ้ยเนาะ
อืมอย่าลืมกดโอ้อย่าลืมกดลิงก์นะฮะเออนั่นแหละนั่นแหละ
อย่าเออจิ้มลิงก์ข้างล่างเลยจิ้มลิงก์นะนะ
อย่ามัวแต่หัวผมนะฮะเพราะว่าคนจะไม่ได้ราคานี้ดิเออ
อืม
ถ้าคุณหัวคุณไม่ทันนะนี่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนั่น
เออ อืมผมไม่ได้ไหลโดนปานนั้นนี่เออ
อืม
ผมเออ
ว่า
ผมจะไปโดดน้ำโตนน้ำเลย
ผม เออผมเออผมจะไปโตนน้ำก่อนดิโอ้อะไรโตนโอ้ย
เอ๊ะ เดี๋ยวอย่าพึ่งเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
อะไรอะ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
ผมไม่ได้ไลฟ์โดน
จะไปโตน้ำเหรอ ไม่พอ ถือกน้ำกับบ่หยือค่ะ
เอาเหรอ
ใช
อ๋
่
โดนน้ำก็ไม่
อไม่เหรอ
โดนน้ำไม่หยือค่ะ
ก็ไปได้แบบนี้ได้เลยตัว
โดนน้ำไม่หลุดไม่ลอกเลยเหรอ
ไม่ลอกค่ะ
นี้
ว้าวต้องใช้อะไรนะ
นอกจากจะใช้นอกจากจะใช้พวกคลีนซิ่ง
อ
หรือืไม่เป็นพวกสบู่นะล้างออกแต่ถ้าโดนน้ำอย่างนี้เราปาดเป็นสีไม่สิกลืนกินเขาก็ผิวเลย
ม อืม อ๋
ว้าย
จะกลืนกินเข้ากับผิวเลยแล้วก็จะทำให้ผิวเปล่ง
อ
ไหนดูสิ
แล้วก็หน้าใส ไร้สิว
โอ้ย
อืม
นะคะ
เนื้อเนียนเวอร์
ใช้ดีจริงค่ะอยากให้ลองเกลี่ยง่ายมากใช่ค่ะเพราะว่าเนื้อค่อนข้างที่จะฟูนะคะเป็นเนื้อแบบเนื้อเค้กฟูนะคะเมื่อกี้น้องทาไปแล้วมือข้างนี้แล้วก็ข้างนี้น้องไม่ได้ทานะคะ
สัมพอแล้ว อืม
เละ
ถ้าได้ทั้งโตถ้าได้ทั้งหน้านะคะถ้าได้ทั้งหลังถ้าได้ทั้งแขนถ้าได้ทั้งขาถ้าได้ทั้งข้อพุ่นนะคะ
อืม อื
โอ้ยทาดาก
เอ
ม
ก็ได้นะถ้าใครกลัวดากลายน่ะ
อ นะคะ ใช่นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคือแบบว่าชอบความฟูความฟูความแบบเวลาเราเกลี่ยนะคะ
พูดไทยเหรอ
เวลาเราเกลี่ยแล้วมันแบบว่ามัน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 เข้าผิวเรามันเข้าผิวเราเร็วเลยแล้วก็เหมาะกับทุกสีผิวเลยนะคะสนใจจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะที่รัก
อืม แมนไม่ใช่อืม
สนใจจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ
แล้วไม่ลอยเลยนะนี่
อืม
ใช
ทาทา
่
ทามือแหล่เอ็นเอ็นก็ไม่ลอย
ไม่ลอยนะคะ
โอ
ไม่ลอย้ที่รัก
ยไปพูดภาษาอะไร
ถ้ากลัวมันลอย ถ้าถ้ากลัวมันลอยใช่ไหมเกลี่ยไปก่อน
อ่า
เกลี่ยไปก่อนค่ะ
อืม
วนวน
แมนค่ะวนไปก่อน วนจนกว่าน้องอ่ะจะค่อย ๆ แบบว่า น้องจะค่อย ๆ แบบว่า
เซ็ตตัว
อ่า แล้วก็แบบค่อย ๆ ที่จะแบบว่าขยายไปในพื้นที่อื่น ๆนะคะ หนูบอกเลยว่าที่สำคัญอ่ะคือไม่ติดขนใครที่เป็นคนที่ขนเยอะ
อุ้ยเลิศเนาะ
อืมอืม
อืมใครเป็นคนที่ขนเยอะก็สามารถใช้ได้นะคะ ไม่ติดขนเพราะว่าเนื้อคือบางเบาแล้วก็ฟู คือแบบ